สวัสดีค่ะ สำหรับคณิตศาสตร์ by ครูกุ้งในวันนี้นะคะ จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของผลคูณเชิงเวกเตอร์ ซึ่งในเนื้อหาเรื่องนี้เป็นเนื้อหาเรื่องสุดท้ายของเวกเตอร์ใน 3 มิติ และในการหาผลคูณเชิงเวกเตอร์นั้นจะมีวิธีการที่เหมือน หรือว่าแตกต่างจากผลคูณเชิงสเกลาร์อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับผลคูณเชิงเวกเตอร์ได้กำหนดนิยามว่า ให้เวกเตอร์ u เท่ากับ a1i บวก a2j บวก a3k และเวกเตอร์ v เท่ากับ b1i บวก b2j บวก b3k ผลคูณเชิงเวกเตอร์ของเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เขียนแทนด้วย u cross v สัญลักษณ์เครื่องหมาย u เครื่องหมายคูณตัวนี้ เราจะไม่อ่านคำว่าคูณ แต่เราจะอ่านว่า u cross v แต่ถ้าเป็นผลคูณเชิงสเกลาร์เราจะเขียนแทนด้วย u จุด v แต่เวลาอ่านอ่านว่า u คูณ v อันนี้คือส่วนหนึ่งของผลคูณเชิงเวกเตอร์ที่แตกต่างจากผลคูณเชิงสเกลาร์ กำหนดโดยเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v เท่ากับ a 2 b 2โทษที a 2 b 3ลบ a 2 b 2คูณกับเวกเตอร์ i ลบ a 1 b 3ลบ a 3 b 1คูณเวกเตอร์ j บวก a 1 b 2ลบ a 2 b 1คูณเวกเตอร์ k ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตวิธีการในการหาผลคูณของเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v บางทีสัญลักษณ์ที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะทำให้เราจำไม่ได้ แต่เดี๋ยวเขาจะมีวิธีในการบอกนักเรียนว่า มีวิธีการในการดูอย่างไร นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าข้อสังเกตให้เราสังเกตว่า ถ้าเราหาผลคูณเชิงสเกลาร์ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะอยู่ในรูปสเกลาร์ก็คือเป็นตัวเลข เป็นจำนวนจริงทั่วๆไป แต่ถ้าเราหาผลคูณเชิงเวกเตอร์ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะอยู่ในรูปของเวกเตอร์ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นข้อแตกต่างระหว่างผลคูณเชิงสเกลาร์กับผลคูณเชิงเวกเตอร์ ลองมาดูตรงหมายเหตุ เขาบอกว่าผลลัพธ์ของเวกเตอร์ u คูณเวกเตอร์ v นิยมเขียนในรูปของ determinant ของเมทริกซ์ซึ่ง determinant ของเมทริกซ์เนี่ยนักเรียนเรียนมาแล้ว เราผ่านมาแล้วจำได้ไหมถ้าสมมุติว่าเป็น determinant ของเมทริกซ์2คูณ2เนี่ยเราก็ใช้เทคนิคที่ว่าทแยงลงคูณกันลบด้วยทแยงขึ้นคูณกัน อันนั้นเป็นเทคนิคของ determinant เพราะฉะนั้นวันนี้กรณีที่เราจะหา u cross v เราก็จะไปใช้วิธีการเดียวกับการหา determinant ของเมทริกซ์เช่นกัน นักเรียนลองสังเกตนะคะ เขาบอกว่า u cross v เท่ากับเวกเตอร์ i j k ข้างบนเนี้ย มันมาจากไหนเดี๋ยวเราย้อนไปดูนิดนึงนะ สังเกต เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v มันจะมีค่าของ i j k อยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเอา i j k มาก่อน จากนั้นเอา a 1 a 2 a 3ของ u มาเขียนเป็นแถวที่ 2 b 1 b 2 b 3มาเขียนเป็นแถวที่ 3ลองดูนะ เห็นไหมเอา i j k a 1 a 2 a 3เนี่ย อันนี้มันคืออะไร มันคือสัมประสิทธิ์ของเวกเตอร์ u เขียนแทนด้วยตัวย่อนะคะ สัมประสิทธิ์ของเวกเตอร์ u ส่วน b 1 b 2 b 3ก็คือสัมประสิทธิ์ของเวกเตอร์ v เราได้อันนี้ออกมาแล้ว ทีนี้พอเรามาหาขั้นต่อไป เวลาเราจะใช้หาค่าของเวกเตอร์ i ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกว่ายังไง หาเวกเตอร์ i ตัวนี้นะคะ เวกเตอร์ i คือตัดหลัก i ตัดหลัก i เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดหลัก i ทิ้งลองดูนะ ตัวนี้ตัดทิ้งใช่ไหม ตัดหลัก i ทิ้งมันก็จะกลายเป็น a 2 b 2ตรงนี้เป็น a 3นะคะ โทษทีนะคะ a 2 b 2 a 3 b 3แล้วก็คูณเวกเตอร์ i ลบ อันนี้เป็นเครื่องหมายบังคับของเขานะ เครื่องหมายตัวเนี้ย เราเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ มันเป็นสูตรมาจากของ determinant นะคะ ตรงนี้ ต่อไปพอจะไปหาค่าของเวกเตอร์ j เราก็ไปทำไง ก็ไปตัดหลัก j ทิ้ง มันก็จะกลายเป็น a 1 b 1เอาตัวที่เหลือมา a 3 b 3เวกเตอร์ j จากนั้นบวกด้วย จะไปตัดหลัก k ตัดหลัก k นะ ก็จะเหลือ a 1 b 1 a 2 b 2เวกเตอร์ k เห็นไหมคะ ทีนี้พอมาดูสูตรข้างล่างเนี่ย บางคนเขาก็จำ บางคนเขาก็ไม่จำ แต่ครูไม่ได้อยากให้นักเรียนจำตรงนี้ แต่อยากให้นักเรียนทำความเข้าใจมากกว่า เพราะเราเหลือเมทริกซ์มองว่ามันเป็นคือเมทริกซ์2คูณ2ใช่ไหม ใช้เทคนิค determinant ทะแยงลง นี่ a 2 b 3ทะแยงลง ลบ ทะแยงขึ้น จากนั้นลบ ลบด้วยทะแยงลงลบทะแยงขึ้นเห็นไหม i ลบ j บวก ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นแล้วก็ k ทุกอันใช้ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นเห็นไหม เครื่องหมายจะมันจะเรียงแบบนี้นะลบแล้วก็บวก i ลบ j บวก k ต่อไปมาดูตัวอย่างวิธีการหา ผลคูณเชิงเวกเตอร์นะคะ โจทย์กำหนดให้ในข้อแรกให้เราหาเวกเตอร์ j คูณกับเวกเตอร์ k หาเวกเตอร์ j คูณกับเวกเตอร์ k วิธีการทำยังไง เราก็ต้องตั้งหลัก i หลัก j และหลัก k ตามบทนิยามเขาก่อนใช่ไหมคะจากนั้นเราไปดูค่าของ j j ตัวนี้คือเวกเตอร์ j ใช่ไหมคะแสดงว่าตำแหน่งของ j หน้า j มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ หน้า j เป็น 1 แสดงว่า i ไม่มีใส่ 0 k ไม่มีใส่ 0 นักเรียนอย่าหลงนะลองดูใหม่ เวกเตอร์ j ตัวนี้มันคืออะไร มันคืออย่างนี้ i บวก j บวก k แต่หน้า j คือ 1 i ไม่มีใส่ 0 k ไม่มีใส่ 0 ซึ่งตัวเนี้ย k มันไม่ได้เกี่ยวกับเวกเตอร์ k ตัวหลังนะมันเกี่ยวกับเวกเตอร์ที่เขากำหนดมาให้เราก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เราจะดูยากนิดนึง ต่อไปเวกเตอร์ k เหมือนกันลองดูเวกเตอร์ k นะ i บวก j บวก k ใช่ไหมคะทีนี้ตำแหน่ง k เรามีอยู่ 1 หน้า k มี 1 แต่ i ไม่มีใส่ 0 j ไม่มีใส่ 0 เราก็จะได้สัมประสิทธิ์เป็น 0 0 แล้วก็ 1 ใช่ไหมคะ 0 0 1 ก็ไปใส่เรียงเหมือนเดิม 0 0 1ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ทำให้ดูเฉยๆต่อไปทำยังไง สร้าง อะไรลองย้อนไปดูบทนิยาม สร้างหลัก i นะ i ลบ j บวก k ใช่ไหมคะ สร้างหลัก i แปลว่าตัดหลักอะไรก่อน ตัดหลัก i ใช่ไหม ต้องตัดหลัก i ทิ้งเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดหลัก i ทิ้งเราก็จะเหลือเพียงแค่อะไร แค่หลัก j กับหลัก k ซึ่งหลัก j ก็คือ 1 0 หลัก k ก็คือ 0 1 อันนี้คูณกับเวกเตอร์ i แล้วใส่เครื่องหมายอะไรลบใช่ไหมเขาบอก i I ลบ j บวก k นะ I ลบ ต่อไปหลักของ j ตัดหลัก j ทิ้งก็เหลือหลัก i กับหลักใคร เหลือ i กับ k นะ หลัก i ก็คือ 0 0 หลัก k ก็คือ 0 1 คูณเวกเตอร์ j ใช่ไหมจากนั้น i ลบตัวที่2ทะแยงลง0คูณ1ได้0ลบทะแยงขึ้น0คูณ0ได้0เวกเตอร์ j บวกกับทะแยงลง0คูณ0ได้0ลบ0คูณ1ได้0เวกเตอร์อะไรเวกเตอร์ k จากนั้นทำยังไง หาผลลัพธ์1ลบ0ก็ได้1เวกเตอร์ i ใช่ไหมคะ เวกเตอร์ i ใส่หัวให้เขาหน่อยก็ได้ แต่ถามว่าไม่ใส่ผิดไหมไม่ผิดหรอก ตรงนี้นะจะได้เหมือนโจทย์ ลบ0คูณ0ได้0อันนี้หมดเราก็ไม่ต้องใส่0คูณ0หมดไม่ต้องใส่เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คืออะไรคะ 1i หรือ i เวกเตอร์ i ตัวเดียวก็ได้นะคะอันนี้เป็นวิธีการหาผลลัพธ์ของ ผลคูณเชิงสเกลาร์ ข้อถัดไป เวกเตอร์ i คูณเวกเตอร์ i นะทำเหมือนเดิม สร้างหลัก i หลัก j หลัก k ใช่ไหมเรามามอง i เอา i มาดูนะ i เท่ากับ i บวก j บวก k ค่าของ i นะ i คือ 1 j ไม่มีใส่0 k ไม่มีใส่0เพราะฉะนั้นค่าของ i คืออะไร1 0 0 เห็นไหม หาค่า i cross i เนาะ i cross i เพราะฉะนั้น i ตัวหลังอยู่บรรทัดที่3ก็ได้1 0 0เหมือนกันเห็นไหมคะ เท่ากับขั้นต่อไปตัดหลัก i ก็จะเหลือ j กับ k ใช่ไหม j กับ k ก็จะเป็น0 0 0 0เวกเตอร์ i ลบ หลัก j ตัดหลัก j ทิ้งก็จะเหลือ i กับ k นะ i ก็คือ1 1 k ก็คือ0 0เวกเตอร์ j บวก k หลักที่3ตัดหลัก k ทิ้งก็จะเหลือ i กับ j ก็คือ1 1 0 0เวกเตอร์ k หาผลลัพธ์ ตัวแรก ทะแยงลง0คูณ0ได้0ลบทะแยงขึ้น0คูณ0ได้0เวกเตอร์ i ลบ เวกเตอร์ j 1คูณ0ได้0ลบ1คูณ0ได้0เวกเตอร์ j บวกเวกเตอร์ k 1คูณ0ได้0ลบ1คูณ0ได้0อีก แล้วก็เวกเตอร์ k ปรากฏว่าทุกตัวเป็น0ลบ0หมด ทุกตัวหมด เมื่อไม่มีอะไรเหลือเลยคำตอบที่ได้ก็คือกลายเป็นเวกเตอร์อะไรเวกเตอร์0ทันที ตัวอย่างถัดไป เขากำหนดเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v มาให้เราหาเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v นะอันนี้ u cross v เท่ากับ ยังคงต้องตั้งหลัก i j k เหมือนเดิมนะ i j k ใช่ไหม เอาเวกเตอร์ u มาเขียนแนวนอน -1 0 3ทำไมต้องเขียนแนวนอนล่ะเพราะว่าเวลาเราเขียนในรูปของเวกเตอร์1หน่วยมันก็คือเขียนในรูปของ i j k อยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้เราเรียนมาแล้วนะ เวกเตอร์ v ก็คือ1 3 4จากนั้นตัวแรกตัดหลัก i ทิ้งเหลืออะไร เหลือ j กับ k 0 3 3 4 เวกเตอร์ i ลบ ตัวที่2ตัดหลัก j เหลือ i กับ k i ก็ได้-1กับ1 k ก็ได้3กับ4คูณเวกเตอร์ j บวก หลักที่3ตัดหลัก k ก็จะเหลือ i กับ j ได้-1 1 0 3เวกเตอร์ k จากนั้น เหมือนเดิมทะแยงลง0คูณ4ได้0ลบ3คูณ3ได้9เวกเตอร์ i ลบลบ1คูณ4ได้ลบ4ลบ1คูณ3ได้3เวกเตอร์ j บวกทะแยงลงลบ1คูณ3ได้ลบ3บวก โทษที ลบ3แล้วก็ ทะแยงลงลบ1คูณ0ได้0เวกเตอร์ k ใช่ไหมคะ0ลบ9ติดลบ9เวกเตอร์ i ลบกับวงเล็บลบ4ลบ3กลายเป็นลบ7เวกเตอร์ j บวกกับลบ3ลบ0ก็ได้ลบ3เวกเตอร์ k จัดรูปแบบให้สวยงามก็จะได้ลบ9เวกเตอร์ i ลบกับลบเจอกันกลายเป็นบวก7เวกเตอร์ j บวกกับลบเจอกันก็ติดลบ3เวกเตอร์ k เห็นไหมคะไม่ยากจนเกินไปเนาะเราก็อาศัยความรู้เดิมกลับมาเนี่ยแหละ ตัวอย่างถัดไป ข้อนี้ให้หา u cross v เหมือนกัน แต่เขากำหนด u อยู่ในรูปของ 2i ลบ 3j และ v เท่ากับ i ลบ 5j หา u cross v นะ u cross v ตั้ง i j k u คือ2กับลบ3ใช่ไหม2คือค่า i ลบ3คือค่า j แต่ k ไม่มีคือ0ไม่มีเราใส่0เวกเตอร์ v i คือ1 j คือลบ5 k ไม่มีคือ0เห็นไหมอันนี้ใส่ครบแล้ว ขั้นต่อไปทำยังไง ขั้นต่อไปเราก็ ตัดหลักเหมือนเดิม ตัวแรกตัดหลัก i ก็เหลือ j กับ k ลบ3ลบ5 0 0เวกเตอร์ i ลบ ตัวที่2ตัดหลัก j ก็จะเหลือ i 2 1เหลือ k 0 0เวกเตอร์ j บวกตัวที่3ตัด k ก็จะเหลือ i 2 1 j ลบ3ลบ5เวกเตอร์ k ต่อไป จับคูณทะแยงลบ3คูณ0ได้0ลบทะแยงขึ้นลบ5คูณ0ก็ได้0เวกเตอร์ i ลบ ค่าของ j บ้างทะแยงลง2คูณ0ได้0ลบ1คูณ0ได้0เวกเตอร์ j บวกตัวสุดท้าย2คูณลบ5ได้ลบ10ลบทะแยงขึ้น1คูณลบ3ติดลบ3เวกเตอร์ k 0คูณ0หมดไม่เอา0คูณ0หมดไม่เอาต่อไปลบ10ลบกับลบเจอกันเป็นบวกลบ10บวกลบโทษสิลบ10บวก3ก็จะติดลบเท่าไหร่ลบ7เวกเตอร์ k กลายเป็นคำตอบ สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะนักเรียนก็ลองเลียนแบบจากตัวอย่าง ดูนะคะ และในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ